สวัสดีครับ ช่วงหลังๆมานี่พ่อพงไม่ค่อยได้ลงคลิปในสวนนะครับ เพราะว่ายุ่งๆอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ นี่ก็นานๆได้มาสวนทีครับ ก็เลยวันนี้จะพาชมบรรยากาศในสวนนะครับ ก็วันนี้พ่อพงก็มาตัดหญ้าเพิ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะพาชมสวนนะครับ นอกจากสวนที่มีทุนน้อยแล้วนะครับ ปีนี้พ่อพงก็มีเวลาที่จะดูแลสวนน้อยด้วยนะครับ ก็เอาที่ เราทำได้นะครับ เดี๋ยวพ่อพงพามาชมนะครับ สวนพ่อพงนะครับ นี่แหละครับคือสภาพสวนของ พ่อพงในตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชม ตรงกลางนี้ก่อนนะครับ กลางสวนเนี่ยนะครับ ตอนนี้สุมมันเบอรี่นะครับ หรือว่าสุมหม่อนนะครับ พ่อพงก็ทำผลไว้นะครับ นี่ครับ เริ่มติดผลแล้วนะครับ ดกซะด้วยครับ นี่ครับ นี่ลูกขาวๆเขียวๆเนี่ยครับ ที่เป็นขนเป็นขนเหมือนหนอนเนี่ยครับ ก็คือลูกหม่อนนะครับ อันนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะสุกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นสุมหม่อนที่อยู่ กลางสวนของพ่อพงนะครับ นี่ครับ ตรงกลางก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มลงหัวแล้วครับ นี่ดอกกระเจียวไม่เป็นดอกแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะครับ คือดอกมันจะไม่ออกมาแล้วนะครับ มีแต่ต้นมันจะตายนะครับ ก็คือมันจะลงหัวแล้วก็ต้นจะตายนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรนะครับ คราวนี้นี่ครับ ดอกเหลืองๆนี่นะครับ อันนี้ ปอเทืองนะครับพ่อพงเอามาหว่านไว้นะครับ พอดีได้เมล็ดมาจากเพื่อนเขาเอามาฝากนะครับ ก็เอามาหว่านไว้เพื่อบำรุงดินแล้วก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ ต่อไปด้วยนะครับ อันนี้ปลูกบำรุงดินนะครับพ่อพงก็เลยปล่อยให้มันเป็นดอกอย่างนี้ ตอนนี้เป็นดอกกำลังบานครับนี่ครับ พ่อพงปลูกไว้สองข้างทางเลย นะครับ อันนี้ก็ยาวลงไปล่างโน่นนะครับ พ่อพงคงไม่เดินไปนะครับ ก็ส่องให้ดู แค่นี้ก่อนนะครับ คราวนี้ส่วนด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็คือพ่อพงที่จริงแล้วพ่อพงก็มาทำสวนเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ตัดหญ้าไว้แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะทำคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทำสวนพ่อพงก็มา เรื่อยๆนะครับ ก็ทำวันละเล็กละน้อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้วครับ เพราะว่ามันใกล้หมดฤดูฝนแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ให้ดูทั่วๆไปก่อนนะครับนี่อันนี้ก็ต้นอินทผลัมครับ ต้นอินทผลัมยาวลงไปนู่นครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นพวกมะนาวครับ นี่ครับมะนาวกล้วยนะครับ นี่แหละครับคือสภาพสวนของพ่อพงษ์ตอนนี้นะครับ ก็ น่าชมอยู่ครับ เพราะว่ามันยังไม่หมดฤดูฝนนะครับ แต่ตอนฤดูแล้งนี่ก็จะดูแห้งๆดูแล้งๆหน่อยครับ ทางนู้นก็เป็นหน้าสวนนะครับ มันย้อนแสงพ่อพงษ์ก็คงไม่พาเดินไป ตรงนี้ก็จะเป็นหม่อนนะครับ หม่อนดำออสตุรกีนะครับ นี่กำลังสุกครับ นี่ ดำออสตุรกีนะครับนี่ กำลังสุกครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นแปลงดอกกระเจียวนะครับ ที่เป็นรูปหัวใจอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มหม่อนที่พ่อพงษ์ทำไว้ใหม่นะครับ กะว่าจะเป็นทำดัดเป็นรูปหัวใจนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ก็เป็นปอเทือง ก็จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างสวนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม่อนพันธุ์ไต้หวันนะครับ มันติดลูกสุกใกล้จะหมดแล้วครับนี่ ครับ อันนี้คือพันธุ์ไต้หวันนะครับ ลูกจะยาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เชียงใหม่ครับ ติดผล นี่ครับ อันนี้ก็เป็นข้างทางนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ก็จะเป็นอินทผลัมยาวลงไปข้างล่างโน่นเลยครับ ตอนนี้พ่อพงก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ดู เลี่ยนโตเตียนดีนะครับ ก็ ดูโล่งหูโล่งตานะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มหม่อนนะครับ หม่อนอันนี้ก็จะเป็นหม่อนพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับกำลังสุกกำลังติดผลครับนี่ ตรงกลางก็เป็นดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ไม่มีดอกแล้วล่ะครับหมดฤดูกาลที่มันจะออกดอกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแถวอินทผลัมครับ ระหว่างแถวอินทผลัมก็มีต้นมะนาวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรครับ นี่ครับ นี่ แป้นพิจิตรครับ นี่ครับ สับปะรดก็สับปะรดไร่ม่วงครับ นี่แหละครับคือสภาพสวนพ่อพงในตอนนี้ครับ อันนี้พ่อพงถ่ายแต่ข้างบนนะครับ ข้างล่างพ่อพงไม่เดินไปเพราะว่าพ่อพงตัดหญ้ามา <laughs> เพิ่งขึ้นมาครับ เหนื่อยแล้วพ่อพงก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม่อนหิมาลายันขาวนะครับ มันเบอรี่พันธุ์หิมาลายันขาว นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อพงก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ